วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่ององุ่นอินเตอร์นะคะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาสอนโหลด The Sims 4 ในมือถือนะคะทุกคนเราไม่ต้องเล่นในคอมเลยก็ได้นะคะ ในมือถือก็สามารถเล่นได้นะคะ ทุกคนแถมสนุกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็เข้ามาใน Play Store แล้วนะคะ กด search นะคะทุกคนพิมพ์ตามเลยนะคะ แล้วก็กด search เลยนะคะ นี่นะคะ เกมอันที่2อันนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนเป็น The Sims 4 ที่เราจะใช้เล่นนั่นเองนะคะ น่าเล่นมากๆเลยนะคะทุกคน มันก็เหมือนโหลดเกมทั่วไปนะคะ แต่บางคนอาจจะไม่รู้นะคะ ก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะทุกคน กดเล่นเลยค่ะ หน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่น่าเล่นมากๆเลย เราสามารถไปทำงานได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากให้รีวิวเกมแบบเต็มๆนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์และกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ